กูว่าแล้วมันเป็นข่าว รีบๆ เอามาเลย ชาบี้เร้าต่างดาวให้สอยแวร์รัตติขึ้นยานแม่ ชาบี้เอเนเดสตำนานกองกลางของต่างดาวบาร์เซโลนาที่ตอนนี้เล่นให้กับอัลซาดในกาตาร์ได้ออกโรงกระตุ้นต้นสังกัดเก่าให้จัดการเซ็นคว้าตัวมาโกแวร์รัตติห้องเครื่องทีมชาติของอิตาลีของปารีสแซงต์แชร์กแมนมาร่วมทัพในอนาคตโดยอดีตดาวเตะทีมชาติสเปนวัย สามสิบเจ็ด ปีก็ได้กล่าวกับทางเลอปาริเซียนหนังสือพิมพ์ชื่อดังแดนน้ำหอมว่าในความคิดเห็นของผมแวร์รัตติอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆสำหรับบาร์เซโลนาผมคิดว่าแวร์รัตติเหมือนกับผมนิดๆนะเขามักยืนตามคอยหาบอลจากนั้นก็พาบอลขึ้นไปหน้าและคุมจังหวะการเล่นแวร์รัตติตัวเล็กเหมือนผมและเขาไม่เคยทำบอลเสียเลยเขามีเทคนิคที่น่าทึ่งเขาเป็นนักเตะที่ผมอยากจะเห็นที่บาร์เซโลนา เดี๋ยวทีนี้แวร์รัตติก็ได้กำลังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายไปเล่นกับยอดทีมแห่งแคว้นกาตาลันหลายแต่หลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาและชาบีเองก็เห็นด้วยถ้าอดีตต้นสังกัดนั้นจะคว้าเขามาร่วมทีมเนี่ย หากไพเราะโปรดกดไลค์หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกูว่าแล้วมันต้องยิงมีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Never gonna catch me.